การเรียนรู้คือการลงมือทำค่ะ ดิฉันจัดการเรียนรู้ให้ผู้เรียนได้ลองถูกและลองผิด เพื่อสร้างกระบวนการคิดอย่างเป็นระบบ อีกทั้งส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียนค้นพบและเชื่อมั่นในศักยภาพ และก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองค่ะ ที่มาและแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ผลงานนี้นะคะ อันเนื่องมาจากความต้องการของผู้เรียนค่ะ เนื่องจากว่าเด็กๆ อยากพัฒนาในเรื่องของทักษะการพูดเพื่ออาชีพค่ะ แล้วก็เล็งเห็นถึงความสำคัญในอนาคตของเด็กๆ ก็คือว่าอยากจะประกอบอาชีพ โดยเฉพาะในแวดวงทางการศึกษา ไม่ว่าจะเป็นครูเป็นอาจารย์ แล้วก็ในแวดวงที่เป็นอยู่ในแวดวงสื่อสารมวลชน อย่างเช่น Content Creator หรือว่าพิธีกรผู้ประกาศ ดิฉันก็เลยเห็นความสำคัญในประเด็นนี้นะคะ ก็เลยจัดวางแผนในเรื่องของการจัดกิจกรรมโดยให้เด็กๆอะค่ะทำคลิปวิดีโอนะคะ 3-5 นาที โดยมีกรอบเนื้อหาความรู้ที่มาจากหนังสือถ้อยคำสำนวนเล่มหนึ่งของราชบัณฑิตยสภาให้เด็กๆได้เลือกคนละ1สำนวนนะคะ แล้วก็จัดทำคลิปเพื่อที่จะเป็นผลงานนะคะในรายวิชาทักษะภาษาเพื่อพัฒนาอาชีพ
เมื่อภาคการศึกษาที่ 2 ปีการศึกษา 2564 ดิฉันรับผิดชอบสอนรายวิชาทักษะภาษาเพื่อพัฒนาอาชีพ ให้แก่นักศึกษาหลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาภาษาไทย ในระดับชั้นปีที่ 2 จำนวน 47 คน ดิฉันได้ออกแบบการจัดการเรียนรู้ ด้วยการมอบหมายให้นักศึกษาผลิตสื่อวิชาการออนไลน์ ในรูปแบบวิดีโอมัลติมีเดีย โดยใช้เนื้อหาจากหนังสือ ถ้อยคำสำนวน ความหมายและการใช้เล่มหนึ่งของราชบัณฑิตยสภา โดยนักศึกษาจะเลือกคนละหนึ่งสำนวน เพื่อนำเนื้อหานั้นมาวางแผนในเรื่องของการนำเสนอค่ะ เมื่อนักศึกษาได้ทราบถึงกรอบกิจกรรม และเกณฑ์การประเมินผลงานที่ได้รับมอบหมาย ดิฉันก็จะชี้แจงให้แก่นักศึกษาได้ทราบว่า จะจัดกิจกรรมบูรณาการการเรียนการสอนกับการบริการวิชาการแบบออนไลน์ โดยการเชิญวิทยากรผู้เชี่ยวชาญด้านการใช้เสียง มาบรรยายให้ความรู้แก่นักศึกษา ผ่านช่องทางออนไลน์โปรแกรม Google Meet ในหัวข้อการใช้เสียงอย่างมืออาชีพ และการผลิตสื่อออนไลน์ค่ะ สำหรับวิทยากรผู้เชี่ยวชาญด้านการใช้เสียง และการใช้สื่อออนไลน์ ที่ดิฉันได้เรียนเชิญมาบรรยายให้แก่นักศึกษาในครั้งนั้นก็คือ นายอภิศักดิ์เจือจาน นักจัดรายการและผู้ผลิตรายการรุ่นเก๋าเล่าเกร็ด ทางช่อง YouTube หอยอภิศักดิ์ Official เมื่อนักศึกษาได้รับความรู้ความเข้าใจจากวิทยากรนะคะ ในประเด็นของ การใช้เสียงอย่างมืออาชีพ และการผลิตสื่อออนไลน์เรียบร้อยแล้วนะคะ นักศึกษาก็จะสร้างสรรค์แล้วก็ผลิตสื่อวิชาการแบบออนไลน์ในรูปแบบของวิดีโอมัลติมีเดียซึ่งที่เรารู้จักกันดีก็คือในเรื่องของคลิปให้ความรู้เนี่ยนะคะ ซึ่งคลิปให้ความรู้ที่ดิฉันได้ออกแบบและวางแผนให้นักศึกษา ลงมือปฏิบัตินั้นก็จะใช้เวลาอย่างน้อยคลิปละ 3-5 นาที โดยมีเกณฑ์คุณภาพ ดังนี้ก็คือ 1 จะต้องเป็นคลิปให้ความรู้ที่มีความยาวไม่เกิน 3-5 นาที ในที่นี้นะคะก็จะรวมการนำเสนอวิดีโอมัลติมีเดียทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ โดยไม่จำกัดเทคนิคในการนำเสนอผลงาน 2 ก็คือผลงานต้องไม่มีเนื้อหาในเชิงของการลบหลู่ การต่อต้านเสียดสี พาดพิงในการที่จะก่อให้เกิดความเสียหายต่อสถาบันชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ และไม่ก่อให้เกิดความแตกแยกในสังคม รวมถึงต้องไม่กระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศด้วย และประเด็นที่ 3 ก็คือผลงานจะต้องเกิดจากการสร้างสรรค์และจัดทำด้วยตนเอง และไม่เคยเผยแพร่ที่อื่นมาก่อนนะคะ แล้วก็ตัวเจ้าของผลงานจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบต่อลิขสิทธิ์ของข้อมูล ได้แก่ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหา ภาพคลิปเสียง วิดีโอ ซอฟต์แวร์ หรืออื่นๆ ที่ได้ใช้ในเรื่องของการผลิตผลงานนะคะ โดยต้องไม่ละเมิดกฎหมายว่าด้วยลิขสิทธิ์และทรัพย์สินทางปัญญา และมีในเรื่องของการอ้างอิงแหล่งที่มาอย่างชัดเจนค่ะ เมื่อดิฉันประเมินคุณภาพผลงานของนักศึกษาทั้งชั้นเรียนเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ ก็จะคัดเลือกนะผลงานที่ดีที่สุดของห้อง ปรากฏว่ามีนักศึกษาที่ได้ ประเมินคุณภาพงานอยู่ในระดับดีมากนะคะ อยู่ด้วยกัน 9 คนนะคะ เพราะฉะนั้น 9 คนนี้ก็จะเป็นตัวแทนในการนำเสนอคลิปให้ความรู้ในประเด็นของการใช้ถ้อยคำเพื่อการสื่อสารในเรื่องของคำพ้องรูปและคำพ้องเสียงค่ะ จากนั้นนะคะนักศึกษาทั้ง 9 คนที่เป็นตัวแทนของชั้นเรียนนะคะ ในการที่จะเป็นผู้ถ่ายทอดเรื่องราวในการให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ถ้อยคำในการสื่อสารในเรื่องของคำพ้องรูปและก็คำพ้องเสียงนะคะ ก็จะวางแผนตกลงกันในเรื่องของการเขียนบท ในการแบ่งบท ในการซักซ้อมนะคะ เพื่อที่จะไปถ่ายทำในห้องสตูดิโอของคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์นะคะ เมื่อลงตัวแล้วนะคะ ดิฉันก็จะประสานเจ้าหน้าที่ในการที่จะช่วยสนับสนุนในการถ่ายทำคลิปนะคะ แล้วก็ดำเนินการในเรื่องของการถ่ายทำผลงานสร้างสรรค์ทักษะสร้างสรรค์ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อวันจันทร์ที่ 3 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2565 ณ ห้องสตูดิโอ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ค่ะ และนี่ก็คือผลงานที่สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นผลงานสร้างสรรค์ทักษะสร้างสรรค์ การใช้ถ้อยคำเพื่อการสื่อสาร คำพ้องรูป คำพ้องเสียง ของนักศึกษาในหลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาภาษาไทย คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ ที่ได้เผยแพร่ผ่านช่องทาง YouTube Chanika prommas ทุกท่านสามารถติดตามองค์ความรู้นี้ได้ในช่องทางนี้นะคะ
ความท้าทายของครูภาษาไทยในศตวรรษที่ 21 นอกจากจะให้เห็นคุณค่าของภาษาไทยแล้ว ยังจะต้องมีความตระหนักและความกระตือรือร้นในการจัดการเรียนรู้ เพื่อให้ผู้เรียนได้มีความรู้ ความสามารถ และทักษะที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต และการประกอบอาชีพของพวกเขาในอนาคตค่ะ